แล้วค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมล่ะครับ เรื่องนี้เป็นคอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่พลอยเล่าให้ฟังนะคะ เป็นคำพิพากษาที่ลูกจ้างเขาไปฟ้องในกรณีที่เขาปฏิเสธ การลดเงินเดือน ลดตำแหน่ง แล้วมันไล่เขาออก ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ถือเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ค่าเสียหาย เพราะว่าผลสุดท้ายของคำพิพากษานั้น ลูกจ้างได้แค่ค่าชดเชย กับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เรื่องนี้มีรายละเอียดยังไงพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ กรณีที่เราไปฟ้องศาลเนี่ย เราจะได้ค่าอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับคำขอท้ายฟ้องนะคะคำขอท้ายฟ้องคืออะไร ก็คือสิ่งที่เราขอไปนั่นแหละค่ะว่าจะฟ้องเรียกอะไรบ้าง อย่างคำพิพากษานี้เขาเรียกเฉพาะค่าชดเชย แล้วก็สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ผลสุดท้ายแล้วเขาก็เลยมีสิทธิ์ได้แค่ค่าชดเชย และสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า แม้การเลิกจ้างอันนั้นน่ะมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม แต่เขาไม่ได้ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เพราะเขาไม่ได้ฟ้องค่าเสียหายตั้งแต่แรก ดังนั้นนะคะ ถ้าใครไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนายจ้าง เราก็ต้องฟ้องไปให้ครบนะคะ โดยพื้นฐานเลยก็จะมีอยู่ 4 อย่าง ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ค่าชดเชย แล้วก็สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า รวมถึงค่าจ้างสำหรับวันลาพักร้อน หรือว่าวันหยุดประจำปีด้วย สุดท้ายเนี่ยเราจะได้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลแล้วก็ตัดสินของศาลค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ